สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลนะคะ วันนี้นำแนวทางตัวเลขจากความฝันของคนอื่นนำมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณและขออนุญาตเจ้าของข้อมูลเจ้าของความฝันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ฝันแรกนะคะ ผู้หญิงฝันเห็นสามีเก่า ฝันว่าเขาเอาเนื้อสดมาให้เยอะมาก เมื่อฝันถึงเขาตัวเลขลอตเตอรี่มักจะเป็นตัวเลข สองเจ็ด คือพศเกิดของเขา ซึ่งเขาเกิดวันที่ ห้า เดือน สิบสอง พศสองห้าสองเจ็ด อันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าน้ำท่วมรถ ทะเบียนรถที่ท่านฝันถึงคือ เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งใบ จำได้เฉพาะเลขหน้าสามตัวคือ สามหกเก้า ส่วนเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ท่านผู้ฝันจำไม่ได้เลย ท่านผู้ฝันท่านเกิดวันที่ สิบแปด เดือนหนึ่ง พศสองห้าศูนย์เก้า ต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าสามีถูกตำรวจจับขณะขับรถ ทะเบียนรถที่สามีขับในฝันคือ สี่หกหกเก้า ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ารถของท่านถูกขโมย ในฝันเห็นเขากำลังชำแหละอยู่ท้ายรถ ทะเบียนรถที่ท่านฝันถึงคือ สี่สองสี่ห้า ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าได้ยินเสียงคนบอกว่า หกห้า และในฝันยังเห็นตัวเลขลอยอยู่กลางอากาศ หมายเลข หกศูนย์สอง ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าจอดรถซื้อของบนสะพาน แล้วได้ยินเสียงคนตะโกนบอกว่ามีคนตกสะพาน ท่านผู้ฝันได้วิ่งไปดู พร้อมทั้งมือของท่านขณะที่ถือลูกปิงปอง ทำให้ลูกปิงปองหลุดจากมือ แล้วติดอยู่ที่ประตูรั้วสะพานเรียงกันเห็นเป็นตัวเลข หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า ในฝันท่านผู้ฝันได้ท่องตัวเลขนี้จนจำได้แล้วสะดุ้งตื่น ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ามีคนบอกให้ซื้อลอตเตอรี่หมายเลขที่ท่านได้ยิน เขาบอกจำนวนหกตัวคือหมายเลข สองสองสองหกสามเก้า ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นคุณพ่อนั่งอยู่ที่โรงพยาบาล ความจริงแล้วคุณพ่อของท่านเสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาลจริงๆด้วย เมื่อวันที่ สิบหก เดือนสิบ พศสองห้าหกเจ็ด คุณพ่อเสียชีวิตเมื่อท่านอายุ ห้าสิบสอง ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายมีสองความฝัน ฝันว่าได้กินไก่หมุน และอีกฝันหนึ่งฝันเห็นเพื่อนตัวเองซื้อลอตเตอรี่หมายเลข เจ็ดเจ็ด ส่วนภรรยาเห็นซื้อหมายเลขท้าย แปดแปด แต่ว่าลอตเตอรี่ที่ออกในฝันทั้งสองคนไม่ถูกลอตเตอรี่เลย เพราะว่ารางวัลเลขท้ายสองตัวที่ออกในฝันคือ เจ็ด แปด ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง และในฝันจำเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งคือ สี่หนึ่งเจ็ด ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงมีสองความฝัน ฝันว่าได้เก็บเห็ดดอกตูมเยอะ ฝันว่าสร้างบ้านอยู่กับญาติพี่น้อง แล้วยังได้ทำซุกี้หม้อรวมกินกันอย่างอร่อย อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดเก้า ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้ไปงานศพพี่ชายของตัวเอง แต่ว่าความจริงพี่ชายของท่านเสียชีวิตแล้ว เมื่อเขาอายุ ยี่สิบแปด ย่าง ยี่สิบเก้า ปี พี่ชายเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบหก ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองเสียชีวิต แล้วยังไปยืนอยู่ที่หน้าบ้านของตัวเอง บ้านที่ท่านฝันถึงเลขที่ สองสองศูนย์ทับสาม คนฝันท่านเกิดวันที่ สิบสาม เดือน สิบเอ็ด พศสองห้าสามเก้า ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ารถตัวเองพังเสียหาย กระโปรงหน้าเปิด เบรกมือหลุด ทะเบียนรถที่ท่านฝันถึงคือ สามสามเก้าสาม ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นคนที่รู้จักที่เสียชีวิตไปแล้ว เขาบอกตัวเลขในฝัน แต่ว่าเขาเขียนตัวเลขให้ดู ตัวเลขที่เห็นในฝันไม่เหมือนที่เขาบอกเลย เขาบอกว่าถ้าถูกแล้วให้ช่วยทำบุญไปให้เขาด้วย ตัวเลขที่ท่านได้ยินในฝันคือ สองสองสาม แล้วเขาเขียนให้ผู้ฝันเห็นเป็นตัวเลข หนึ่งหกทับหนึ่งหนึ่งทับหกเจ็ด ความจริงแล้วคนที่ท่านฝันถึงเขาเสียชีวิตแล้ว เมื่อเขาอายุ หกสิบ ย่าง หกสิบเอ็ด ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าคุณพ่อเสียชีวิต แต่ว่าความจริงแล้วคุณพ่อของท่านเสียชีวิตนานแล้ว คุณพ่อเสียเมื่อท่านอายุ สี่สิบหก ปี ท่านเกิดพศสองห้าศูนย์แปด ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าแม่บอกว่าประตูที่บ้านเปิดทำให้โจรเข้ามาในบ้านได้ บ้านที่ท่านฝันถึงคือเลขที่ สี่สิบทับห้า หมู่สาม ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองต่อคิวซื้อโดนัท ได้โดนัทช็อกโกแลตมาเต็มถาด จากนั้นภาพตัดมาที่ฝันว่าทั้งขับรถและเข็นรถกระบะขึ้นเนินไป ลักษณะในฝันคล้ายไปที่วัด ท่านผู้ฝันทั้งเข็นทั้งขับรถกระบะขึ้นไปถึงที่วัดและได้จอดรถอีกด้วย ทะเบียนรถที่ท่านฝันถึงคือ ห้าสี่ห้าเจ็ด คนฝันอายุ สามสิบหก ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเกี่ยวกับเลขเดิมซ้ำๆหลายครั้ง ครั้งแรกได้ยินเสียงผู้ชายคุยกัน แล้วชะโงกหน้าไปดู เห็นตัวเลขในกระดาษที่เขาเถียงกันคือ แปดแปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ แปดศูนย์ ตัวเลขเรียงกันแบบนี้ในฝัน แล้วอีกฝันหนึ่งยังฝันว่ามีงานเฉลิมฉลองชัยชนะกีฬาระหว่างประเทศ ได้ยินเสียงร้องชัยโยกึกก้อง ท่านผู้ฝันได้เก็บเอาถ้วยทองและเงินรางวัลทั้งหมดเทลงในกระสอบ ยังเห็นตัวเลขที่ในกระสอบเรียงกันสี่ตัวคือ แปดห้าศูนย์หนึ่ง ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ากุมารจับตัวเลขในไหให้ กุมารมีสามองค์ แต่ว่าตัวเลขที่จำได้จำได้เพียงแค่กุมารองค์เดียว เขาให้ตัวเลข สองหกศูนย์ หรือว่า สามหกศูนย์ ในฝันท่านมองไม่ค่อยชัด ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าถูกจับใส่กุญแจมือทั้งสองข้าง แต่คนที่จับไม่ใช่ตำรวจ กลับเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านผู้ฝันถูกจำคุกนานจำนวน ห้า ปี และในฝันท่านยอมรับโทษ จึงได้ลดโทษให้เป็นเวลา ห้า วัน คนฝันท่านเกิดพศสองห้าสองสาม อายุ สี่สิบสี่ ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเกี่ยวกับบ้านหลังเก่า ฝันว่ามีผู้ชายเสียชีวิตอยู่ถังน้ำบนบ้าน แล้วยังฝันว่าที่บ้านหลังเก่าจัดงานศพ บ้านที่ท่านฝันถึงเลขที่ แปดสอง ฝันต่อมานะคะจะเป็นความฝันสุดท้ายที่นางแม่ได้เล่าในคลิปนี้ค่ะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองได้ซื้อลอตเตอรี่หมายเลขท้าย ห้าเจ็ด แล้วไม่ถูกรางวัลเลย เพราะว่ารางวัลเลขท้ายสองตัวที่ออกในฝันคือ เจ็ดห้า แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขตลอดไปนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ